RBS-70 เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพื้นสู่อากาศพิสัยใกล้ที่พัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรบหรือแม้แต่โดรนในยุคปัจจุบันระบบนี้ใช้เทคโนโลยีการนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ Line of Sight ซึ่งทำให้แทบไม่มีผลกระทบจากสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธของ RBS-70 มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 9 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระดับความสูงได้ถึง 5,000 เมตร ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 2 เท่าของความเร็วเสียงข้อได้เปรียบสำคัญของระบบนี้คือการมีโอกาสพลาดน้อยมาก เนื่องจากผู้ยิงจะควบคุมเลเซอร์ไปยังเป้าหมายตลอดเส้นทางการบินของขีปนาวุธ RBS-70 ถูกใช้งานโดยกองทัพของหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีการปรับรุ่นหลายครั้งเช่น RBS-70 NG New Generation ที่เพิ่มกล้องตรวจจับแบบความร้อน และระบบติดตามอัตโนมัติทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นคือความคล่องตัวของระบบ RBS-70 ที่สามารถติดตั้งบนรถยนต์ทางยุทธวิธี หรือใช้งานแบบประจำที่ก็ได้ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น นอกจากนี้ระบบยังได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและฝึกอบรมได้ในเวลาอันสั้น ด้วยประสิทธิภาพที่สูงความแม่นยำและความสามารถ